เนขายตัวฮอร์ธอนโคเอนไซม์คิวเทนตัว nrf2 nrf วัน มันสกัดมาจากอะไรมันใช่สมุนไพรไหม ถามว่ามันใช่สมุนไพรไหมจะว่าใช่ก็ใช่จะว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่คือคำว่าสมุนไพรเนี่ยมันมีหลายรูปแบบเนาะรูปแบบจากการที่เราเอาสมุนไพรมาต้มเนี้ยกับรูปแบบอีกแบบหนึ่งคือว่าเป็นเทคโนโลยีที่สกัดเอาแต่สารจำเป็นที่มันเป็นประโยชน์เนาะสกัดออกมาแต่ไม่ได้กินสมุนไพรเพียวๆแต่เอาสารที่ออกฤทธิ์ในการที่จะไปลดการอักเสบในการที่จะทำให้หลอดเลือดสะอาดในการที่จะไปเพิ่มไมโตคอนเดรียอย่างเงี้ยมันก็คนละรูปแบบกันนะคะซึ่งพอมันคนละรูปแบบกันเวลาเรากินแบบนี้มันจะปลอดภัยตรงที่ว่า ยิ่งกินระยะยาว เซลล์มันจะจะฟื้นหลอดเลือดท่อเลือดหน่วยกรองไตมันก็จะฟื้นเพราะว่ามันอยู่ในโหมดของการลดการอักเสบลดสนิมลดหินปูนอะไรพวกนี้เนาะมันก็จะต่างกันนะคะทุกคนก่อนจะกินก็ต้องศึกษาให้ดีด้วยนะคะ